สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของอ่า maintenance kit หรือ cleaning kit นะครับสำหรับสระว่ายน้ำก็คืออุปกรณ์ อ่าดูแลทำความสะอาดสระนะครับอ่าวันนี้เราจะมาคุยกันในยี่ห้อของ Astral pool นะครับเป็น cleaning kit ที่มาเป็นแบบ kit อ่าชุดเลยนะครับอ่า cleaning kit นะครับ Astral pool นะครับอ่า ทุกอย่างรวมมาในกล่องเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ากล่องสีสันสวยงามนะครับมีรูปอ่าสาวๆโชว์ให้ดูด้วยโอเคเราเปิดมาดูข้างในซิว่าภายนอกสวยงามข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่ามีกล่องแบบนี้เลยนะครับ อ่าจะมีหลักๆอยู่นะครับสองรุ่นด้วยกันนะครับโอเค ปัจจุบันนี้ก็จะมีรุ่นที่ เก้าเมตรและสิบสามเมตรอันนี้คือ สายดูดนะครับ เรามาดูสายดูดก่อนนะครับ ที่มากับชุดเป็นแบบนี้เลยนะครับสายดูด รุ่นนี้เก้าเมตรนะครับ โอเค เรามาดูกระชอนนะครับกระชอนเป็นแบบถุงนะครับ leaf skimmer เป็นแบบถุงตักใบไม้นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็น มาตรฐานออสเตรเลียนะครับ body ตัวนี้ใหญ่ๆกว่าที่เป็นมาตรฐานทางยุโรปนะครับหรือของจีนก็ดี ตัวนี้จะใหญ่เพราะนั้นด้ามที่จะมาคู่มา match กับตัวนี้ก็จะต้อง เป็นอุปกรณ์ที่พิเศษนะครับ เราใช้งานด้ามตัวนี้นะครับด้ามที่ไปด้วยที่ขายคู่ก็จะเป็นแบบนี้นะกดตัวนี้เข้ามานิดนึงนะครับ โอเค หมุนตัวนี้ให้ตรงนะ โอเคนะครับล็อกเสร็จเรียบร้อยก็ใช้งานได้นะครับนี่คือ ตัว กระชอนนะครับต่อไปเรามาดูนะครับตัวที่ไฮไลท์ตัวนึง คือแปรงนะครับแปรงตัวนี้เป็นแปรง ขนาดใหญ่นะครับแปรงไนลอนยี่สิบนิ้วนะครับ แปรงได้ดีแล้วก็ตัวนี้สามารถดูดตะกอนได้ด้วยนะครับมีท่อดูดสำหรับดูดในตัว ตัวด้ามนะครับเหมือนกันกับตัวกระชอนนะครับเป็นมาตรฐานออสเตรเลียนะครับ เวลาต่อใช้งานก็ต่อแบบเดียวกันกับตัวนี้นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับก็จะมีตัว แปรงสแตนเลสนะครับตัวนี้ก็แต่ตัวนี้จะเป็นเอ่อ อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเป็นมาตรฐานยุโรปนะครับก็ใช้งานร่วมกันกับด้ามตัวเดิมได้นะครับ เวลาที่เราใช้งานก็โอเค ถอดตัวนี้นิดนึงเวลาถอดก็บีบตัวนี้เข้าไปโอเค โอเค อ่าถ้าเราจะใช้ตัวเล็กก็นะครับใช้ตรงนี้นะครับ ใช้รูนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตัวนี้ให้ดู โอเค ครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น ตัวที่ใช้กันเยอะนะครับที่อาจจะชำรุดบ่อยใช้งานบ่อยหน่อยก็คือตัวนี้ นะครับตัวล้อดูดตะกอนสิบสี่นิ้วนะครับเป็นมาตรฐานที่ของออสเตรเลียเหมือนกันนะครับท่อใหญ่นะครับก็ต่อเข้ากับตัว เข้าดูดตะกอนตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ตัวด้ามดูดตัวนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวสุดท้ายที่มากับชุดก็คือเป็น pH Chlorine Test Kit ก็คือตัวชุดวัดน้ำยาวัดค่า pH คลอรีนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีนะครับ ซื้อซื้อไปชุดเดียวก็คืออ มีทุกอย่างนะครับ complete ในชุดเดียวกันนะครับ cleaning kit ชุดนี้ของ Astral pool นะครับ ถ้าสอบถามสินค้านะครับก็โทรเข้ามานะครับที่ WinwinPool ของเรา ศูนย์สอง นะครับ ห้าศูนย์แปด หนึ่งสามสองหก ถึงเจ็ดนะครับต่อฝ่ายขายก็ หนึ่งศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ถ้าไม่เข้าใจวิธีการใช้งานก็ วิศวกรรมนะครับ หนึ่งศูนย์แปดถึงหนึ่งศูนย์เก้า หรือเข้ามาหาผมนะครับปรีชาที่ออฟฟิศได้นะครับผมอยู่ทุกวันนะครับขอบคุณครับ